วิธี ง่ายๆในการยืดอายุการใช้งานเครื่องจักรนะครับ วิธีที่1นะครับก็จะเป็นการตรวจเช็คเครื่องจักรประจำวันนะครับก็คือการตรวจเช็คเครื่องจักรประจำวันเนี่ย เราจะทำได้โดยนะครับ1นะครับก็คือจะเป็นการตรวจเช็ค สารหล่อลื่นนะครับในเครื่องจักรนะครับสารหล่อลื่นมีอะไรบ้างก็จะเป็นอย่างเช่น1ก็คือระดับน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ระดับน้ำหล่อเย็นนะครับหรือน้ำในหม้อน้ำนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของระดับน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ในส่วนนี้เนี่ย เราจะต้องตรวจเช็คให้ได้ตามค่า ที่กำหนดไว้นะครับของทางผู้ผลิตนะครับและในส่วนที่2ก็จะเป็นการตรวจเช็คการรั่วซึมนะครับของเหลวนะครับ ว่ามีชิ้นส่วนไหนหรือว่าข้อต่อท่อทางตรงไหนรั่วซึมหรือเปล่านะครับ ถ้ามีการรั่วซึมของข้อต่อหรือน้ำมัน เครื่อง หรือน้ำมันต่างๆให้ทำการแก้ไขก่อนที่จะนำ เครื่องจักรไปใช้งานนะครับ และในส่วนที่3ก็คือการตรวจเช็ค กรองอากาศนะครับ ว่ามีฝุ่น หรือ สิ่งสกปรกหนาแน่นไหมนะครับเราควรที่จะทำการ เป่า สิ่งสกปรกออกจากกรองอากาศนะครับในทุกๆเช้า หรือทุกครั้งที่เราใช้งานเครื่องจักรเช่นกันครับ การอัดจารบีนะครับ ในการทำงานหรือก่อนการทำงานทุกครั้งนะครับเราจะต้องทำการอัดจารบีที่ตัวอุปกรณ์การทำงาน ทุกวันเป็นประจำนะครับสม่ำเสมออุปกรณ์การทำงานเนี่ยก็ถ้าเป็น รถขุดนะครับตั้งแต่โคนบูมกระบอกบูมนะครับแล้วก็ยาวไปถึงตัวอุปกรณ์ข้อต่อต่างๆของตัวอุปกรณ์การทำงานนะครับและอีกส่วนหนึ่ง ที่เราควรจะอัดจารบีก็คือส่วนเอวสวิงมานะครับจะมี จุดอัดอยู่2จุดนะครับก็คือ ส่วนของลูกปืนเอวสวิงนะครับเราจะอัดทุกๆ100ชั่วโมงนะครับและมอเตอร์สวิงนะครับเราจะอัดทุกๆ500ชั่วโมงนะครับถ้าเราไม่อัดจารบีมันจะส่งผลให้ชิ้นส่วนอุปกรณ์ของเราชำรุดเสียหายเร็วกว่าอายุการใช้งานนะครับของอุปกรณ์ การบำรุงรักษาตามระยะนะครับมันจะมีความสำคัญก็คือว่ามันจะทำให้เครื่องจักรเนี่ยสึกหรอน้อยลงนะครับ ยืดอายุการใช้งานเครื่องจักรได้นานขึ้นในการบำรุงรักษาตามระยะเนี่ยเราจะเริ่มบำรุงรักษากันที่50ชั่วโมงแรกเป็นต้นไปนะครับรอบต่อไปก็จะเป็นทุกๆ500ชั่วโมงนะครับ